สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณยายแสงเดือนก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้คุณยายแสงเดือนก็กำลังจะเดินทางไปเป็นสาวเหนือแล้วเจ้า ปันโตบปันโตบจะไปส่งคุณยายด้วยไหม โอ้ปันโตบจะเป็นคนไปส่งคุณยายเองค่ะ ค่ะ โอ้ safety อย่างดีเลยค่ะ ก็ดีใจกับคุณยายแสงเดือนด้วยค่ะ ได้ไปอยู่ที่ดีค่ะ จะได้มีแม่แม่ช่วยเลี้ยงค่ะ เพราะคุณยายก็ไม่มีฟันค่ะ เพราะว่าเวลากินหญ้าก็ต้องใช้เครื่องบดหญ้าค่ะ ต้องขอบพระคุณมูลนิธิคุณแม่แสงเดือนค่ะ ที่มารับคุณยายไปดูแลนะคะ โอ้ดูระบบ safety ค่ะ แต่ก็จะออกเดินทางแล้วค่ะขอให้คุณยายแสงเดือนเดินทางโดยปลอดภัยค่ะ คุณยายน่าจะขึ้นรถไม่ยากค่ะแม่ๆเพราะว่าดูค่ะ คุณยายนิ่งมากเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสามยายค่ะ หนึ่งยายเดินทางไปเป็นสาวเหนือแล้วค่ะก็เหลืออีกสามยายค่ะโอ้โหยายดาวเรืองโบกมือบายบายยายแสงเดือนใหญ่เลยค่ะ ก็แฉะหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ